อ่า อ่าก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับข้าวผัดแหนมนะครับ ที่ใครบอกว่ายากติดกระทะผัดทีไรเละทุกทีนะครับ สวัสดีครับ ไปคุ้งกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel ก่อนที่จะรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันไปดูกันเลย อ่ะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำตัวเมนูข้าวผัดแหนมกันนะครับเริ่มจากตั้งกระทะเหล็กนะครับ ผม ใส่น้ำมันเรียบร้อยนะครับ รอให้กระทะร้อนนะ แล้วก็ใส่ไข่ลงไปนะครับ จากนั้นนะครับผัดไข่เลยนะครับ ใส่หอมแดงนะครับพริกแดงซอยแล้วก็พริกขี้หนูนะครับลงไปอันนี้บอกเลยว่าชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่นะครับ แต่อันนี้จะช่วยเพิ่มความหอมแล้วก็อร่อยนะครับ ให้กับข้าวผัดแหนมของเรานะครับ อพอหอมแดงต่างๆพริกเริ่มพอสุกนะครับ ผมจะใส่ข้าวหอมมะลินะครับ ที่แช่เย็นไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ลงไป สังเกตนะครับไปแช่เย็นนะครับ มันจะค่อนข้างเป็นเม็ดสวยนะ จากนั้นผมตามด้วยแหนมนะครับ ฉีกๆเลย แบบนี้แล้วก็ ผัดนิดหน่อยคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ จากนั้นผมจะปรุงรสนะครับ ด้วยผงปรุงรสนะครับ น้ำตาลนะครับ แล้วก็ เกลือนะครับ ใส่น้ำปลาลงไปนิดหน่อยนะครับ จากนั้นเปิดไฟแรงเลย พยายามบี้ข้าวให้แตกตัวออกจากกันนะครับ ไหนใครบอกว่าผัดข้าวผัดแหนมติดกระทะมากเลยอ่ะลองใช้วิธีนี้ดูนะครับนะ เห็นไหม นะครับ ง่ายมากแล้วก็ไม่ติดกระทะด้วยนะครับ เราจะคั่วเขาสักครู่หนึ่งนะครับ ขั้นตอนนี้ใช้ไฟแรงได้แล้วนะครับ เดี๋ยวความเปรี้ยวของแหนม ความเค็มของแหนมต่างๆนะครับเขาจะออกมาอยู่ในข้าวนะ คั่วข้าวเขาสักนิดนึงนะครับ ให้ตัวข้าวเขาแห้งนะ เห็นไหมเนี่ยไม่ติดกระทะเลยเห็นไหมครับ ง่ายมากนะครับสำหรับใครที่สนใจกระทะเหล็กครัวบ้านสวนทวีนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ทางข้อความ inbox เลยนะครับ มีราคาพิเศษด้วยนะ ลองไปใช้ดูนะครับ ใช้ผัดข้าวผัดนะครับ มันจะมีกลิ่นหอมพวกกระทะนะครับ นี่หอมมาก ใครเปิดร้านอาหงร้านอาหารนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ แบบข้าวเป็นเม็ดสวยมากอ่าหลังจากนั้นนะครับ สุดท้ายนะครับ ผมจะใส่ผักชีนะครับ ผักชีตัวนี้ผมจะไม่ซอยไม่สับใดๆทั้งสิ้นนะครับ จะใช้ฉีกๆนะครับ เพื่อเพิ่มความหอมนะ อ่า ประมาณนี้แล้วก็ปิดไฟได้เลยนะครับ ใครจะใส่ต้นหอมก็ได้นะครับนี่ข้าวผัดของเรา หอมมากนะครับ อ่าก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับข้าวผัดแหนมนะครับที่ใครบอกว่ายากติดกระทะผัดทีไรเละทุกทีนะครับ อ่ามาดูนี่นะครับ เห็นไหมข้าวเนี่ยแบบ เป็นเม็ดสวยมากนะครับ อ่าเดี๋ยวลองชิมรสชาติดูนะครับ เนี่ยคือข้าวผัดแหนมที่แบบใช่นะครับไม่เละไม่แฉะนะครับข้าวเป็นเม็ดมีรสชาติของแหนม นะครับมีความหอมๆมีความเผ็ดนะครับอร่อยมากนะครับใครชอบเปรี้ยวบีบมะนาวเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ อร่อยลงตัวเลยนะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ